สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
なんか届いてんぜ。てめえの荷物ぐらいさっさと片せ。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับอีเวนท์ที่เพิ่งอัปเดตมาในคราวนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เราต้องทำอะไรแล้วก็เทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยได้ของ drop จากอีเวนต์เยอะขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆฟังคลิปนี้จนจบนะครับ เพื่อนๆจะเล่นอีเวนต์นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอีเวนต์รอบนี้กันก่อน นี่เลยครับ Storm Incoming U.A Shiketsu Provisional License Combat Training นะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ เพื่อนๆจะสามารถเล่นด่านต่างๆนะครับ ได้จนถึงวันที่ 11 เดือน 3 เวลาเที่ยง 59 บ้านเรานะครับ แต่ว่าของที่ให้แลก Hero Lottery Exchange นะครับ หรือว่าร้านค้าของกิจกรรมในรอบนี้เนี่ย ก็จะเหมือนเดิมนะ เราจะสามารถแลกได้จนถึงวันที่ 14 นะครับ มันจะอยู่นานกว่าประมาณ 3 วันนะครับ ซึ่งอีเวนต์ในรอบนี้นะครับ มันก็จะมีแบ่งหลักๆนะครับ ทั้งหมด 4 หมวดด้วยกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูทั้ง 4 หมวดของอีเวนต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนี่ก่อนครับ รางวัลของอีเวนต์นี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ย เป้าหมายของเรานะครับ ก็จะมีตัวละคร SR แจกฟรีนะครับ น้องเคมี่นะ แล้วก็จะมี Memory ของอีเวนต์นะครับ ระดับ SR The Will to Run นะครับ ที่สำคัญทั้ง 2 อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆขยันเล่นกิจกรรม แลกทุกอย่างให้ครบเนี่ย เพื่อนๆสามารถปลดทั้งตัวละครแล้วก็ Memory เนี่ยจนตันได้เลยนะครับสำหรับความสามารถนะครับน้องเคมี่เนี่ยพลังชีวิตอยู่ที่ 23,414 นะครับ พลังโจมตี 4,897 speed 334 แล้วก็ crit rate อยู่ที่ 15 นะครับ ก็ถ้าเทียบกับอีนาสะในตู้กาชานะครับ ต้องบอกว่า stat เนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะนะอีนาสะเนี่ย stat ดีกว่าเยอะเลยครับ ส่วนความสามารถนะครับทำอะไรได้บ้าง เริ่มจาก plus ultra move ท่าไม้ตายเลย สามารถสร้าง damage 500%ใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสสูงที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ charm 3 turn นะครับ และยังสามารถลดความแรงของ skill ฝ่ายตรงข้ามได้ 20%นาน 3 turn เช่นกันครับ ก็สำหรับสถานะ charm นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสถานะใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในรอบนี้นะ คือสถานะ charm เนี่ยมันจะมีโอกาสปานกลางนะครับทำให้ศัตรูไม่สามารถทำการโจมตีปกติได้นะ ก็สำหรับสถานะ charm นะครับต้องบอกว่ามันดูไม่ค่อย Impact เท่าไหร่นะ ต่อมา Action Skill นะครับท่าแรกจะมีโอกาสต่ำนะครับที่จะทำให้ทุกเป้าหมายติดสถานะ charm 3 turn นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มเกจไม้ตายให้กับสมาชิกทุกคนได้ 20% cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ 5 turn นะครับสำหรับท่านี้นะครับก็เหมือนเป็นท่า support ที่มี debuff ป่วนศัตรูไปในตัวนะ แต่ว่าโอกาสติด charm เนี่ยมันต่ำนะครับ ตรงนี้มันเขียนเลยว่าต่ำนะ ที่เราจะหวังได้จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นการเพิ่มเกจไม้ตายให้กับสมาชิกพวกพ้องของเรานะครับ Action Skill ที่ 2 Super Delightful จะสามารถลดพลังป้องกันของศัตรู 1 เป้าหมายนะครับ 25%อยู่นาน 3 turn เลยครับ แล้วก็มีโอกาสเล็กน้อย ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Confusing นะครับ เป็นระยะเวลา 2 turn ถ้าศัตรูติดสถานะ charm อยู่นะ แล้วก็มีโอกาสปานกลางนะครับ ที่จะสามารถ charm ศัตรูได้ 3 turn ด้วยครับ ก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ 6 turn นะครับ ซึ่งท่านี้ต้องบอกว่ามันเป็นท่า combo นะ คือศัตรูเนี่ยต้องติดสถานะ charm มาก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถติดสถานะ confuse ได้นะ สำหรับสถานะ confuse นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสถานะที่ค่อนข้างทรงพลังเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะทำให้เป้าหมายที่โดนเนี่ยมีโอกาสตี 3 แบบครับ แบบแรกก็คือจะตีพวกพ้องกันเองนะ อันนี้คือโคตรดีครับ แล้วก็แบบที่ 2 จะตีฝ่ายตรงข้ามเหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะตีวืดนะครับ ซึ่งทั้ง2 skill ของน้องเคมี่นะครับ ต้องบอกว่ามันไม่มี damage ทั้งคู่เลยนะ คือน้องเคมี่เนี่ยจะมี damage เพียงแค่ท่าไม้ตายเท่านั้นครับ เท่ากับว่าน้องเคมี่เนี่ยเป็นตัว support ป่วนเต็มรูปแบบเลยนะครับ ต่อมา auto skill นะครับ Trendy Word นะครับ จะสามารถลด speed ของศัตรูทุกเป้าหมายนะครับ 20%อยู่นาน 4 turn เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ auto skill สุดท้ายนะครับ Super Carefree 1 ครั้งต่อการต่อสู้นะครับ จะสามารถเพิ่มเกจไม้ตายให้กับสมาชิก ทุกคนได้ 20%แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิต 10% 3 turn เมื่อน้องเคมี่มีเลือดต่ำกว่า 50%ครั้งแรกนะครับ ก็สำหรับเคมี่นะครับ ถือว่าเป็น support ป่วนที่มันดูไม่สุดสักทางนะ คือมันก็ดูน่าใช้ใน VE Tower ได้นะครับ แต่ Auto Skill Trendy Word เนี่ย ผมว่ามันเหมาะกับ PVP มากกว่านะ VE เนี่ยไม่ต้องการลด speed ศัตรูขนาดนั้นนะครับ PVP เนี่ย ตัวละครที่ไม่ Action Skill ไม่มี Damage ทั้ง2 skill เนี่ย ผมว่าทีมเนี่ยโอกาส damage ขาดเนี่ยจะสูงมากๆนะ ยิ่งกว่านั้นน้องเคมี่เนี่ยเป็นตัวละครระดับ SR เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ UR นะ มันก็น้อยกว่าปกติอยู่แล้วด้วยนะครับ ต่อมา Memory ของ Event นะครับ The Will to Run เมื่อ HP ต่ำกว่า 50%จะสามารถเพิ่มความแรง skill ไม้ตายนะครับ 45%และ 1 ครั้งต่อการต่อสู้นะครับ จะสามารถเพิ่มโอกาสที่จะหลบหลีกให้เรา 1 ครั้งด้วยนะสำหรับ Memory ใบนี้นะครับ เหมือนกับว่าพอเราจะตายเนี่ย มันก็จะกันตายให้เรา1ทีใช่ไหมแล้วก็ให้เรามีโอกาสได้ใช้ไม้ตายสวนนะครับ โดยจะสามารถเพิ่มความแรงถึง 45%นะ อันนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับ โอเค ก็สำหรับของรางวัลอีเวนต์นี้นะครับ เป้าหมายก็คือ 2 อย่างนี้นะ จะได้ใช้ไม่ได้ใช้เนี่ยยังไงก็ควรจะเอามาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นของฟรีนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูระบบอีเวนต์รอบนี้เลยนะครับ มันจะมีแบ่งเป็น 4 หมวดใหญ่ๆนะครับ หมวดแรกเนี่ยก็จะเป็น Event Quest นะครับ ซึ่ง Event Quest เนี่ยมันจะเป็นด่านทั่วไปนะครับ ให้เราฟาร์มตั๋วเพื่อเอาไปใช้สู้กับบอสนะ และสำหรับตั๋วบอสเราจะสามารถ เพิ่มอัตราการ drop นะครับได้โดยใช้ตัวละครของอีเวนต์นะครับก็จะมีเป็นโชโตะโทโรกิสีแดงนะครับอันนี้เราจะสามารถได้จากตู้อีเวนต์นะก็จะเพิ่มได้ถึง 20% นะครับต่อมาตัวที่2นะครับระดับ SR อินาสะโยอาราชินะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มอัตรา drop item ได้ 20% เหมือนกับโทโดโรกิระดับ UR เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เปิดได้นะครับผมบอกเลยโคตรโคตรคุ้มนะเอามาใช้อีเวนต์นี้และสุดท้ายถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปิดตู้กาชาใหม่นะครับทางเกมเนี่ยเขาก็มีน้องเคมมี่นะครับที่สามารถเพิ่มอัตราการ drop ได้ 10% ด้วยครับสำหรับด่านแนะนำให้ฟาร์มนะครับเอาจริงเพื่อนๆควรจะเล่นให้ถึงด่าน hard สุดท้ายนะมาฟาร์มด่านสุดท้ายครับมันจะได้ตั๋วเยอะที่สุดนะแน่นอนอย่าลืมทำ3ดาวให้ครบทุกด่านด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะได้รับเพชรเพิ่มเติมนะครับมีถึง20ด่านนะเพชรที่ได้เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยครับและหลังจากที่เพื่อนๆเล่น Event Quest ไปถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับมันก็จะสามารถปลด Event Story ได้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะดูเนื้อเรื่องนะครับก็สามารถมาไล่ดูได้นะที่สำคัญมันก็จะแจกตั๋วไว้ตีบอสนะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายเนี่ยจะแจก ticket เอาไปสุ่มตู้ลอตเตอรี่ของอีเวนต์นี้ด้วยนะแล้วก็อย่างที่3ครับจะเป็น Boss Battle นะครับหลังจากที่เพื่อนๆฟาร์มตั๋วบอสจาก Event Quest แล้วนะครับเราก็ต้องเอาตั๋วบอสเนี่ยมาใช้ใน Boss Battle นี่แหละครับเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะ drop ฮีโร่ลอตเตอรี่นะครับจะเป็นตั๋วเอาไว้แลกของจากกิจกรรมนี้นะซึ่งห้องบอสเนี่ยมันก็จะแบ่งระดับความยากนะครับเป็น4โหมดด้วยกัน Easy Normal Hard แล้วก็ Ultra นะครับสำหรับโหมด Ultra เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถท้าทายได้วันละ1รอบนะครับแล้วก็จุดเด่นของอีเวนต์นี้คือเราไม่จำเป็นต้องสู้จบใน fight เดียวนะคือถ้าเกิดเราสู้ไม่ตายเนี่ยเราสามารถมาสู้ซ้ำได้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องจ่ายค่าเข้าสู้นะครับใหม่อีก1ครั้งนะนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆสามารถสู้จบได้ใน fight เดียวนะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆประหยัดตั๋วในการตีบอสนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะว่าเราเนี่ยเหมาะกับห้องระดับไหนนะครับแต่ว่าเอาจริงสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมต้องบอกว่ามันไม่ยากนะถ้าเทียบกับอีเวนต์ก่อนหน้านี้นะครับที่สำคัญเราอาจจะไม่ต้องรีบฟาร์มมากก็ได้นะครับเราอาจจะมาฟาร์มวันสุดท้ายทีเดียวก็ได้นะครับสำหรับห้อง hard แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับระดับ ultra เนี่ยถ้าเพื่อนๆสู้ไหวนะแล้วก็ไม่ใช้ตั๋วเยอะจนเกินไปนะครับแนะนำว่าให้มาเคลียร์ทุกวันด้วยนะตรงนี้เพราะว่าจบรอบนึงเนี่ยมันจะได้ตั๋วเยอะมากๆนะครับก็หลังจากที่เพื่อนสู้บอสนะครับได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาถึง โซนแลกของรางวัลแล้วครับสำหรับการแลกของรางวัลของกิจกรรมนี้นะครับถ้าเกิดใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้มาแล้วนะมันจะเป็นแนวตู้สุ่มกาชานะครับหรือว่าส่วนมากที่เขาจะเรียกกันว่ากิจกรรมล้างตู้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมาดู line up ตรงนี้ได้นะครับว่าแต่ละตู้เนี่ยมันจะมีอะไร drop บ้างนะครับซึ่งของสำคัญหลักๆเลยเนี่ยคือแถวสีชมพูครับเพื่อนๆสังเกตดีๆนะผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเปิดให้ออกก่อนนะครับก่อนที่จะ reset ไปช่องถัดไปนะเพราะว่าถ้าเรา reset ตู้นะครับไปช่องถัดไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถย้อนกลับมาเก็บของเก่าได้นะอันนี้สำคัญมากๆนะครับส่วนของอื่นๆในตู้นะครับที่ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะเอาให้ครบเนี่ยก็จะมีเป็น hero gem นะครับกับ star นะเอาไว้แลกเศษตัวละครระดับ UR ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นของไว้อัพตัวละครนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเอาจริงข้ามได้นะเพราะว่ามันอยู่ทุกตู้อยู่แล้วนะแต่ว่าของหลักๆเลยนะครับที่ไม่ควรข้ามเนี่ยก็จะเป็นแถวสีชมพู Hero Gem แล้วก็ Star นะครับสำหรับ 2 ตู้แรกนะครับ Draw 1 กับ Draw 2 เนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ตั๋ว 1 ตั๋วนะครับในการสุ่ม 1 ครั้ง แต่ว่าหลังจาก Draw 3 เป็นต้นไปนะครับเราจะต้องใช้ 2 ตั๋วต่อการสุ่ม 1 ครั้งนะ สิ่งที่เพื่อนๆควรจะทำเร็วที่สุดนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยคือลงด่านนะครับแล้วก็มาปลดน้องเคมี่ในตู้แรกสุดนะเพราะว่าน้องเคมี่เนี่ยจะสามารถช่วยเพื่อนๆนะครับในการ drop ตั๋วตีบอสมากขึ้นกว่าเดิมได้ 10% นะแล้วก็ห้อง2นะครับต่อมามันก็จะมี memory นะครับอันนี้เนี่ยเราก็ควรจะรีบหาไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราจะไปตีบอสเพื่อเอาลอตเตอรี่มาเปิดตู้เหล่านี้นะครับไอ้ memory อันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเพื่อนๆนะครับในการ drop ตั๋วมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะครับก็คือต้องพยายามเปิดล้างตู้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเอา Memory the Will to Run นะนี่ครับมันก็จะอยู่ ตู้สลับตู้นะครับตรงนี้ปลดให้ครบนะเราจะได้ฟาร์มครั้งหนึ่งเนี่ยให้คุ้มนะครับรวมไปถึงการตีบอสด้วยนะและสำหรับตู้สำคัญสำคัญเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 11 ตู้ด้วยกันนะครับเพราะว่าตู้ 12 เป็นต้นไปเนี่ยทุกๆ ครั้งที่รีเซ็ตนะครับมันก็จะมาเป็นตู้นี้เสมอแล้วนะเพราะฉะนั้น 11 ตู้แรกนะครับผมไม่แนะนำให้ข้ามนะถ้ายังไม่ได้ของสำคัญนะครับอย่างเช่นพวกของปลด skill auto ตัวละครพวกโปรตีนนะครับที่สามารถเพิ่ม stat ตัวละครพิเศษได้อะไรพวกนี้เนี่ยควรจะเก็บมาให้ครบนะครับก่อนที่จะข้ามตู้ถัดไปนะและสำหรับตู้ที่ 12 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ฟาร์มมาเยอะๆนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถได้เศษน้องเคมมี่นะครับแบบเยอะมากๆนะเรียกได้ว่าสามารถเอาไปปลดจนตันได้เลยนะครับถ้าเกิดขยันเล่นนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีทั้งเงินนะครับของอัปเกรด ability อาหารอัพเลเวลตัวละครนะครับรวมไปถึง Memory ด้วยนะเวลาที่เหมาะแก่การเล่นกิจกรรมที่สุดนะครับก็คือตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะเพราะเสาร์อาทิตย์เนี่ยด่าน normal กับ hard มันจะ drop item คูณ2นะครับซึ่งถ้าเกิดตรงนั้น drop คูณ2เนี่ยผมแนะนำว่าไปฟาร์มของปลด ability ตัวละครตรงนั้นก่อนจะดีกว่านะแต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยแนะนำว่าให้เพื่อนๆเอา stamina นะครับมาลงอีเวนต์นี้จะดีกว่านะและสิ่งที่ไม่ควรลืมนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะคือมันจะมี mission ประจำวันด้วยนะครับอย่าลืมมาเคลียร์กันด้วยนะมันจะให้เราเคลียร์อีเวนต์นะครับ3ครั้ง 5 ครั้งแล้วก็สู้บอส1รอบนะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นของอัพเลเวลตัวละครนะครับกับ memory นะและคำแนะนำสุดท้ายนะครับสำหรับกิจกรรมนะอันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะคือเราเนี่ยสามารถยืมตัวละครเพื่อน Memory เพื่อนนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการ drop ของอีเวนต์ให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมแนะนำวิธี set up ก่อนนะให้เพื่อนๆมาที่ character นะครับ set team guest นะครับ แล้วก็กดมาที่อีเวนต์นะครับหน้าต่างนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่างตัวละครที่เราจะสามารถเซตให้เพื่อนยืมใช้ในอีเวนต์ได้ครับก็แนะนำว่าให้เอาตัวละครของอีเวนต์เนี่ยมาใช้ช่องแรกสุดนะรวมไปถึง Memory ของอีเวนต์ด้วยนะครับเวลากดหาเนี่ยมันจะได้กดง่ายๆนะและเวลาที่ต้องการใช้นะครับก็กด select guest นะครับ เข้าด่านปกติเลยนะแล้วก็ลองหา list รายชื่อเพื่อนที่มีโบนัสอยู่นะครับถ้าฟาร์มด่านทั่วไปเนี่ยก็ให้เน้นตัวละครนะครับแต่ว่าถ้าไปตีบอสให้เน้นเป็นในส่วนของ Memory นะและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีเพื่อนใน ID เซตตัวละครไว้ในอีเวนต์เลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราสามารถแก้ได้นะให้เพื่อนๆมากด refresh ตรงนี้ครับ ให้ refresh ไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะเจอคนที่เขาเซตตัวละครกับ Memory Event ไว้นะครับโอเคก็คนนี้นะครับคนนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นเพื่อนของผมนะแต่ว่าเขาเซตตัวละคร Event ไว้นะครับเราก็กดใช้ได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็กด Start Quest ได้เลยนะโอเคก็หลังจาก Start Quest นะครับก็เล่นปกติไปเลยนะครับตรงนี้ เรียบร้อยครับก็หลังจากที่เราเคลียร์ด่านเสร็จนะครับ
俺がレッドライオットだ。
นี่นะมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าเราได้โบนัสของอีเวนต์นี้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็ได้มา 40% นะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะใช้ตัวละครของเพื่อนคนนี้อีกนะครับให้เพื่อนๆกด follow ตรงนี้ได้เลยนะครับก็กดไปเลยครับ follow นะนี่นะคนนี้เขาชื่อสกินดีนะครับและพอเรากดเข้ามาเล่นด่านอีกรอบเนี่ยเพื่อนเราที่เพิ่ง add นะครับมันก็จะมาอยู่ในรายชื่อแล้วนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับมีเพื่อนเยอะเนี่ยก็แนะนำให้กด refresh ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองนะก็หลังจากที่เราเจอเพื่อนคนที่เรา add มาแล้วนะครับให้เพื่อนๆกดหัวใจไว้ครับ กดหัวใจไว้นะคือหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเอามาอยู่บนสุดเสมอนะครับแบบคนนี้นะที่ผมยืมไว้นะครับคนที่ชื่อดาวเซอร์นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลารีหาอีกนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนะสำหรับคนที่มีเวลานะครับผมแนะนำว่าให้ลงด่านเองจะดีกว่าใช้ตั๋วข้ามนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ตั๋วข้ามเนี่ยเราจะไม่สามารถได้รับโบนัสจากตัวละครเพื่อนนะอย่างเช่นนี้ครับผมใช้ตั๋วข้ามใช่ไหมโบนัสที่ผมได้เนี่ยมันก็บอกเลยนะครับจะได้ตั๋วบอสจาก quest เพิ่ม 30% และตั๋วลอตเตอรี่ไว้สุ่มไอเทมเนี่ยเพิ่ม 12% นะครับ ก็เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยละกัน1ครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าผมได้แค่ 26 ตั๋วเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลงเองแล้วก็ยืมเพื่อนนะครับตัวละครที่มันมีโบนัสอีเวนต์อยู่นะครับจากเมื่อกี้ 30% นะครับคราวนี้เนี่ยผมได้มาเป็น 50% นะเพิ่มมาอีก 20% เลยนะครับจาก 26 ตั๋วกลายเป็น 30 ตั๋วนะครับอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับมากกว่าเดิมรอบนึงเนี่ย4ตั๋วเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าลองคิดดูครับถ้าเราลงทั้งอีเวนต์นะครับ4ตั๋วต่อรอบ100รอบเนี่ยก็มากกว่า400ตั๋วแล้วนะครับถ้าเกิดลง 1,000 รอบก็มากกว่า 4,000 ตั๋วเลยนะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเวลานะครับผมแนะนำว่าให้กดเองดีกว่านะแล้วก็เวลาเล่นจบไม่ต้องไปกดเข้าใหม่แต่แรกนะครับเพื่อนๆสามารถกด retry ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะเริ่มต่อสู้ใหม่นะครับโดยที่เพื่อนที่เราเลือกมาช่วยล่าสุดเนี่ยก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมากด request with ticket นะครับ จะไปใช้ตั๋วข้ามเนี่ย มันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับโดยที่เราไม่สามารถได้โบนัสจากตัวละครเพื่อนได้นะ
なんか始まったみてえだな。全員黙らせに行くか。
โอเคครับก็สำหรับคลิปแนะนำอีเวนต์ U.A. Shiketsu Provisional License Combat Training ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมพูดสิ่งที่สำคัญของอีเวนต์นี้ทั้งหมดแล้วนะครับไม่น่าจะตกหล่นนะก็ถ้าอะไรตกหล่นเนี่ยผมก็ขออภัยล่วงหน้าเลยแล้วกันซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถฟาร์มของอีเวนต์ได้อย่างสนุกแล้วก็คุ้มค่านะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่อยากพลาดข่าวสารเกม My Hero Ultra Impact นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスターすれば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。